สวัสดีครับ พี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านก็วันนี้กลับมาพบกับไผ่รถสวยรีวิวสดอีกสักหนึ่งคันนะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับ พอดีว่าไปตามหาควานหารถสวยๆมาให้พี่ๆทุกท่านนะครับ ก็อย่างเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวแบบเป็น walk around สิบ กว่านาที รีวิวละเอียดทั้งคันแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะครับ ทางแฟนเพจของ YouTube Channel เพจนี้นะครับไผ่รถสวยรีวิวสดด้วยนะครับ ขอฝากไว้ด้วยนะครับ มาก็ช่วงนี้นะครับเรามีรถยุโรปเข้ามาสวยๆหลายคันเลยนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์อีกคันหนึ่งนะครับ มารีวิวกันแบบสดๆ รีวิวสวยๆ ให้พี่ๆชมกันก่อนนะครับ วันนี้ไผ่อยู่กับ BMW ตัวนี้เป็นตัวตัว X3 นะครับ สองจุดศูนย์ ดี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ตัว M Sport ด้วยออปชั่นจัดเต็มเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบแปด แท้ๆเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยนะครับ ก็ตัวนี้ X3 ตัวนี้จะอยู่ในโฉมของปี สองพันสิบแปด เรียกว่าเป็น gen ของตัว จี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็เป็นตัวโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใกล้เคียงกับโฉมปัจจุบันเลยนะครับ ถ้าเป็นปัจจุบันก็จะเป็นตัว minor change นะครับ เราให้ชมความสวยงามของเขาก่อนนะ อ่า อันนี้เดินรอบหนึ่งรอบก่อนนะครับ สีดำสวยๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถศูนย์นะครับ เลขไมล์อาจอ่าหลายท่านอาจแจ้งตัวนี้เลยนะ หลายท่านก็อาจจะคิดว่าเลขไมล์มันเยอะนะ แจ้งไว้เลยนะครับ ไมล์คันนี้นะครับ ปี สิบแปด นะ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับ บี เอส ไอ หมดแล้วบอกเลยนะครับ แต่ว่า บี อาร์ ไอ ยังเหลืออยู่นะครับ ก็สามารถ repair ได้อยู่นะครับ ในส่วนอะไหล่นะครับ ก็ยังเปลี่ยนได้อยู่นะ ยังครอบคลุมนะครับ แต่ตัวค่า service บี เอส ไอ จะหมดแล้วแค่นั้นเองนะครับ เป็นรถที่ใช้แล้วคุ้มนะ ผมว่ากับราคาวันนี้ที่ตั้งมาครับ ก็ไม่ถึง สอง ล้านนะครับคันนี้อ่ามาเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเจาะลึกเลยนะครับ ตัว X3 ตัวนี้นะครับ เป็นตัว M Sport นะครับ พี่ๆก็จะสังเกตเห็นว่า ออปชันรอบคันของเขานะ ก็จะเป็นชุดแต่ง M Sport นะอ่าตั้งแต่ตัวกระจังด้านหน้านะครับ สไตล์ M Sport เลยนะ ตัวนี้กระจังหน้า M นะครับ สวยนะครับ โคมไฟสองข้างก็จะเป็นหลอด Full แอล อี ดี เรียบร้อย บี เอ็ม เขาเรียกว่าเป็น Adaptive แอล อี ดี นะครับ เป็นแบบเต็มๆเลยนะ สวยนะครับ โคมไม่มีรอยสะเก็ดหินคราบแมลงใดๆนะครับ เห็นไหมฮะ โคมจะค่อนข้างใสนะครับ กันชนด้านหน้าเซ็นเซอร์กะระยะจะมีทั้งหมด หก จุดด้วยกันนะครับ แล้วเขาจะมีเป็นหลอด แอล อี ดี ขาวเป็นไฟตัดหมอกนะฮะ ด้านล่างด้วยนะ สวยเลยนะครับตอนนี้ เลขทะเบียนให้ป้ายนี้ไปเลยนะครับ เป็นป้ายกรุงเทพนะครับ ผมพยายามจะรีวิวให้เห็นรายละเอียดทุกจุดนะครับ ในหนึ่งคลิปวิดีโอเลย โอเค ไปไปดูส่วนต่อไปนะครับ ในชุดด้านข้างของเขา ชุดแต่ง M นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวกาบตัวนี้นะ อ่า M Sport สวยงาม นะครับผมชอบนะ ตัวนี้มันดูสปอร์ตมาก โลโก้ M แปะมาให้ด้วยนะครับ ล้อแม็กแน่นอนต้องเป็นล้อ M นะครับ เป็นล้อ M แล้วก็ตัวสภาพล้อสวยงามนะครับร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อยนะ ใครซื้อคันนี้นะครับ ได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ไปเลยนะครับอ่าเป็นยางดันลอปนะ เน้นความใหม่นะครับ ก็พร้อมใช้นะครับ ซุ้มล้อด้านในสวยครับ เป็นตัวเดิมนะครับ ไม่มีการ modify แต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเค มือจับเข้าประตูกระจกมองข้างก่อน กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะ ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ มือจับเป็นแบบ keyless ครับ อ่า โอเคนะครับ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ก็คือดีไซน์ภายในนะครับ เห็นไหมดูความเบาะ M ของเขา จี ศูนย์ หนึ่ง เป็นรถในฝันของหลายคนนะ เป็น เอส ยู วี ในรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นคลาสที่ระดับเริ่ม high-end แล้วนะครับสำหรับ X3 คันนี้ รายละเอียดของตัวเบาะหนัง ภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลอัลมอนด์อ่อนๆนะครับ ทั้งคันมี Ambient Light ด้วย M Sport นะครับ แล้วก็สังเกตหนังเขานะ Stitching ได้ไมล์แสนสองนะครับ แต่ให้เวลาพี่ๆไปดูรถว่าใช้งานหนักหรือเปล่านะ คือเอ่อเรื่องของเลขไมล์อ่ะ ผมอยากจะบอกว่ามันต้องดูเทียบกับการใช้งานตัวรถ ซึ่งลองดูสภาพคันนี้นะครับ ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าค่อนข้างน้อยนะ ปีกเบาะมียับบ้างถือว่าน้อยมากนะครับ แทบไม่ค่อยมีเลยนะ เดี๋ยวเราสปาเพิ่มให้ก่อนส่งมอบนะครับ แล้วก็เบาะสวยนี่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะ ตัวภายในของ X3 นะครับ Ambient Light ทั้งคันเลย จอเป็นแบบ Adaptive Screen ด้วยนะครับ พวงมาลัย M สาม ก้านสวยๆนะครับ แผงประตู แน่นอนนะครับ มีสัญลักษณ์ของตัว X3 แล้วเครื่องเสียงตัวนี้นะครับ จะได้เป็น Harman Kardon ด้วยนะครับไฟ Ambient Light นี่ดูหรูหราเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น บี เอ็ม เขาเรียกว่าเป็น Hexagon มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ดูหรูมากนะครับ แล้วก็ดูตามมือเอ่อที่เท้าแขนจะสังเกตเห็นว่าหนังเดิมแน่นๆนะครับ stitching ได้สวยกระจกออโต้สี่บาน เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปนั่งเดี๋ยว ให้ดูรอบคันก่อนอ่ามาดูด้านหลังกันต่ออ่าอ่าโอเค เบาะแถวหลัง ดูความสะอาดของเขานะครับคันนี้ พี่ๆสังเกตนะครับว่าไมล์แสนสองนะ ผมย้ำเลยนะครับ ไมล์แสนสองเครื่องยนต์ดีเซลไม่ต้องห่วงนะครับ ประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว วิ่งเยอะได้ และดูสภาพภายในของเขา นี่คือหนังเดิมที่ไม่มีการ เพ้นท์ใหม่พ่นใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นหนังเดิมติดรถทั้งหมดเลย นะครับ สภาพเบาะสวยมาก stitching ได้เห็นไหมจะคมๆนะ แล้วก็ตัวปีกเบาะต่างๆ ถือว่าใช้งานค่อนข้างรักษาดีมากๆเลยนะครับ ร่องรอยจากการใช้งานถือว่าน้อย นะ โอเคแผงประตูก็สวยนะครับ ambient light ครบทั้งหมด หนังตึงๆเลยนะครับ นะ detail เขาดีนะ stitching ด้ายจะเป็นออกสีเทาเข้มๆนะครับ โอเค ด้านท้ายนะครับเป็น Full L Full แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟท้ายด้านหลัง มีกล้องมองหลังให้มานะครับ แล้วก็ชุดแต่ง Diffuser M Sport ให้มาเรียบร้อยพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน นะครับ มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจ กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ภายใน X สาม กว้างขวางนะครับ ตัวนี้ ไอ้ที่เห็นเป็นรอยๆฉีกขาดนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้คือสติกเกอร์กันรอยเดิมตั้งแต่ออกป้ายแดงนะ ลูกค้ายังไม่ได้แกะ นะครับ ก็ให้ดูเลยว่าเวลาไปดูรถมือสองนะ งานภายในนะครับ โดยเฉพาะรถ เอส ยู วี พี่ๆจะต้องเข้ามาดูตามด้านหลังนะ ดูความสะอาดของซอกของพรมกำมะหยี่ของเขา ซึ่งคันนี้ สวยงามนะครับ อันนี้คือถาดหลัง กันรอยนะกำมะหยี่สวย นะครับร่องรอยจากการใช้งานน้อยนะครับคันนี้ สวยกริบเลย อ่าให้ดู เป็นที่ใส่ของสัมภาระนะ จะมีฝาโช้คตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วเก็บของ โอเค อ่าเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะครับสำหรับ X สาม คันนี้ นะแล้วก็ขับไปไหนมาไหนผมว่ามันดู เหมือนรถออกป้ายแดงเลยนะเพราะว่าโฉมมันก็เป็นโฉมใกล้เคียงกับตัวปัจจุบัน นะครับภายในของเขานี่ต้องให้เลยนะสำหรับ X สาม ร่องรอยมีบ้างนะเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวเราพยายามจะ เก็บ detail ให้ได้มากที่สุดนะครับไอ้คราบสกปรกต่างๆนะครับ โดยรวมนะผมถือว่าเป็นรถที่ สภาพสวยนะครับคันนี้ Ambient Light นะครับดูหรูหราแน่นอน สภาพเบาะนะครับ stitching ด้ายต่างๆขออภัยครับ stitching ด้ายต่างๆสวย เบาะตึงๆเลยนะครับ อ่ะดูโครงสร้างสักเล็กน้อยอ่ะแกะให้ดู เม็ดอาร์คเดิมนะครับฝั่งนี้ อ่ะลองนั่งนะครับ ปรับเป็นเลนส์วายนิดนึง โอเค นะภายใน โอ้โหทั้ง legroom นะครับ headroom เหลือเฟือแล้วก็มีซันรูฟด้วยนะครับผ้ายังตึงๆอยู่ นะครับลองดูดีไซน์ภายในของเขาคันนี้ สวยจริงนะครับดูหรูหราแล้วก็สภาพจากการใช้งานถือว่าเป็นรถที่ใช้งานค่อนข้างรักษา นะครับคันนี้ อ่าดูด้านหน้าต่อ ครับ แผงประตูสวย ฮามานนะครับ ทั้งคันเลยนะครับ M Sport นะ คอนโซลจะเป็นสีออกดำเป็น soft touch นะครับ เบาะสวยเลยนะครับคันนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้าง body ด้านหน้ากันเล็กน้อยนะครับนะครับ ขออภัยในความอาจจะความความสดสดนิดนึงนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคอนเซปต์ของเรานะครับ เราจะเป็นรถสวยแบบรีวิวสดๆเลย ดึงฝาสองทีนะครับดูเครื่องด้านหน้ากัน ว้าว เป็นเครื่องยนต์ Twin Power Turbo นะครับ สไตล์ของดีเซลของเบนซ์เอ่อของ บี เอ็ม เขาจะเป็นสไตล์เทอร์โบคู่นะครับ สภาพห้องเครื่องตัวเครื่องเองสะอาดนะครับ ตามคอท่อต่างๆ พร้อมใช้นะ ไม่มีเห็นไหม mark สีเหลืองๆก็ยังอยู่นะครับ mark เดิมติดรถ ตามคอท่อต่างๆนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับ เดิมกริบเลยนะครับ แล้วก็ตามฝาเม็ดอาร์คต่างๆ จะอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ของ บี เอ็ม จะมี mark ตัวนี้ด้วยนะ จะเป็น mark เลขฝาไว้นะครับ สวยทั้งหมดเลยน็อตเดิมทั้งหมดนะครับน็อตเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีแกะนะครับนะถือว่าเป็นรถที่น่าใช้เลยนะ ใครที่กำลังหารถ เอส ยู วี เพื่อสำหรับครอบครัวนะ ผมว่า บี เอ็ม X3 เป็นตัวหนึ่งที่จะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ยิ่งตัวนี้นะเป็นรถที่ยังมี บี อาร์ ไอ เหลืออยู่นะครับ ในการซ่อมบำรุงนะครับ เราเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ ก็ใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับ ก็แวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะครับ หรือว่าติดต่อเข้ามาทาง YouTube Channel ก็ได้นะครับ ของรถสวยรีวิวสดนะครับ อาจแจ้งราคาสักเล็กน้อยนะครับ คันนี้นะ BMW X3 สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ เป็นตัว M Sport Option เต็มเลยนะ ปี สองพันสิบแปด แท้ๆ ประวัติศูนย์ครบๆนะครับ ก็ไม่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะครับ ยังมี บี อาร์ ไอ เหลืออยู่นะครับ สามารถเข้าที่ศูนย์ บี เอ็ม ได้ทั่วประเทศนะสำหรับ บี อาร์ ไอ วันนี้คันนี้นะครับ เราจัดให้ในราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะ ลูกค้าประวัติดีนะครับ จะลองทำฟรีดาวก็ได้นะครับ ก็ผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางไผ่รถสวยรีวิวสดนะครับ หรืออยากจะคอมเมนต์อยากจะติดตามนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สามารถกดเอ่อ Subscribe ได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าห้า สองสี่หกห้า นะครับ ไผ่รอรับสายอยู่นะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะกับ X3 สวยๆคันนี้นะครับ เจอกันใหม่คันต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ